There's not much to do when all I
สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะกับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากขายคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนนะคะมาเสนอขายที่ดินแปลงนี้ค่ะจำนวนหนึ่งไร่นะคะติดถนนเป็นถนนลูกรังนะคะหน้ากว้างประมาณสักสามสิบห้าเมตรค่ะแล้วก็อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตตรงนู้นนะคะไม่ไกลเลยค่ะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักค่ะเส้นสามสามสุวรรณสอนนะคะประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลค่ะอยู่ใกล้เขตชุมชนนะคะตรงถนนสุวรรณสอนเนี่ยจะมี เป็นนิคมอุตสาหกรรมเครือสาพัฒน์นะคะแล้วก็มีตลาดค่ะ อยู่ใกล้เขตชุมชนค่ะทางเราเนี่ยลงไฟฟ้าให้นะคะแล้วก็วางท่อน้ำประปาให้ค่ะเป็นที่โคกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นที่นาส่วนหนึ่งค่ะมีต้นกระบอกอยู่ด้านหลังด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับก็ มานำเสนอที่ดินแปลงสวยๆแปลงเล็กๆครับหนึ่งไร่ให้กับคุณผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้เลยครับก็หน้ากว้างประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปประมาณสามสิบห้าเมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับแปลงนี้ ติดถนนคอนอ่าเป็นลูกรังอยู่นะครับตอนนี้ กว้างถึงแปดเมตรนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาเดินให้พร้อมนะครับนี่ครับก็ จะมีเป็นที่นาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินเนี่ยฮะตรงเนี้ยแค่ช่วงเนี้ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นที่โคกไม่ต้องถมนะฮะนี่ฮะ เนี่ยข้างหลังมีต้นกระบอกให้ด้วยหนึ่งต้นนะครับ เนี่ยไปถึงเสาหัวแดงเลยจากที่ผม ถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเริ่มจากเสาหัวแดงมี หมุดมีเสาหลักเขตให้พร้อมครับเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอน นี่ครับจำนวนหนึ่งไร่ ที่ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังไม่ต้องถมเลยครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถ ปลูกบ้านได้เลยครับผมดินดีมากครับที่เนี่ยตำบลนาแขม ดินดีมากครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรครับก็เหมาะกับ ปลูกบ้านทำสวนผสมครับขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรประมาณนี้ฮะ เหมาะมากเลยครับครับผม เนี่ยมีต้นกระบอกด้วยต้นใหญ่แล้วนะครับแต่ว่า อ่ามุมกล้องผมเนี่ยมันเป็นเลนส์วายก็เลยทำให้ต้นเล็กดูเล็กหน่อยนะครับเนี่ย ต้นกระบอก เป็นไม้มงคลนะถ้าไปร้านไม้ล้อมนี่แพงนะครับต้นเนี้ย นี่ครับ ถึงเสานู้นเลยครับคุณผู้ชม จะได้ต้น สะเดา สะเดานะนิดหน่อย นี่ครับ นี่ฮะถึงเสานู้นเลย นี่ครับที่ถุงปักไว้ หันหน้าไปหาวิวเขาใหญ่นะฮะแต่ว่าวันนี้อากาศมันปิดก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ เป็นทิศทางของลมนะเข้ามาหน้าที่เลย นะครับนี่ อากาศดีใกล้เขาใหญ่ ใกล้ตัวอำเภอกบินบุรี สี่ถึงห้า กิโลครับเป็นตลาดสดเป็นห้างเป็นถนนสี่เลนครับผมเดินทางสะดวกสบายครับ นี่ครับถนนหน้าที่เนี่ยแปดเมตร แล้วก็ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณสามสิบห้าเมตร ครับผม ห่างถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสามสิบเมตรนะครับแปลงเนี่ย นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ มาดูมาชมได้ แปลงนี้ไม่ต้องถมเลยนะฮะก็เป็นที่ดินทั้งแปลงนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับดินดีดินน้ำตาลดำนะฮะนี่ดินร่วน ครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็นัดดูนัดชมได้เลยครับ นี่ครับผมจัดมาให้ที่ดินสวยๆสนใจก็ มาดูก่อนตัดสินใจนะครับครับผม วันนี้ครับผมเบียร์ก็ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ